มันมีอัปเดตใหม่ เป็นหมู่บ้านยักษ์กวาครับ ก็คือผ่านมาหลายไอดีมาก อันนี้เป็น เขาจะสอนนะว่าเก็บตัวอะไรแล้วมันจะมีอะไรขึ้นบ้าง ก็เก็บๆไปก่อน เก็บลูกไฟ ดูเหมือนว่าด่านจะเปลี่ยนไปจากสอนเล่นเมื่อก่อนด้วยนะ เพราะว่าคุ้นๆว่าเมื่อก่อนเขาจะสอนเรากระโดดแบบ เหมือนจับมือเราทำเลย แล้วก็น่าจะไม่มีช็อตที่เหมือนมีสิ่งกีดขวางหล่นมาจากข้างบนด้วยมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมเนี่ยเริ่มมาหลายไอดีมาก ก็คือตอนเล่นครั้งแรกเนี่ย ผมมาเล่นตอน patch Butter Pretzel แล้วก็เปลี่ยนไอเครื่องมาเปลี่ยนหลายไอดี บางครั้งก็เบื่ออยากเริ่มเล่นใหม่บ้าง แต่ครั้งนี้ก็คิดว่า เอ๊ะ เราก็เบื่อเราก็อยากมาเริ่มเล่นใหม่ แต่ก็อยากอัดคลิปเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้คอนเทนต์มันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรลงเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เกมก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตหลายๆเกม cookie run ovenbreak อัปเดตมาพอดีก็มาเริ่มเล่นใหม่เลยแล้วกันนะครับ โอ๊ย นี่คือด่านกล้าหาญปรับใหม่เหรอ หรือว่าเป็นด่านที่เขาเอามาฝึกซ้อม คงไม่มีอะไรหรอก ใช่จริงด้วย อันนี้น่าจะเป็น challenge ของกล้าหาญนะ ก็คือพออัปเดตใหม่แล้วคือเขาจะมาเริ่มต้นที่ challenge เลย อันนี้ก็จะสอนระบบอะไร แล้วก็ค่อยเข้ามา Breakout แล้วเขาก็จะให้เราเล่น Breakout สักรอบสองรอบหรือเปล่า น่าจะต้องเล่นไปยาวๆเลยแหละ ต้องผ่าน tutorial ก่อนด้วย tutorial เนี่ย มันก็จะมีปรับปรุงมาหลายครั้งแล้วเนาะ ของ patch แรกๆ patch ที่ปรับมาให้ใช้เพชรอัพตัวละครได้ แล้วก็มี patch ครบรอบอะไรนู่นนี่นั่น ก็ปรับ tutorial มาบ่อย แต่ครั้งนี้ tutorial ก็ที่เห็นได้ชัดก็จะเปลี่ยนไปจากตรงที่เริ่มต้นใหม่นะ แต่เราก็ผ่านแล้วนะ แต่คือเดี๋ยวจะเก็บคะแนนสูงสุดไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอ้โหมดนี้มันมีแบบตัวที่มันเป็นเกรดอะครับ แล้วคือถ้ามันคะแนนถึงมันก็จะสามารถรับของรางวัลได้ พวกสมบัติอะไรพวกนี้เพชรเหลืองอะไรก็ตาม เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญกับผู้เล่นใหม่มาก เมื่อกี้เหมือนสั่งเลยเนาะ ถ้าตั้งใจวิ่งก็จะได้รางวัลแบบนี้แหละ กี้ฮีโร่เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่า skill มันดูไม่ค่อยสมเป็นตัว epic เท่าไหร่อ่ะ มัน skill มันดูง่อยมากเลยอ่ะ คือ มันแทบไม่ได้คะแนนอะไรเลยนะ คือผมคิดว่ามันก็ต้องมันช่วย boost คะแนนแหละ แต่คือถ้าเทียบกับตัวอื่นที่แบบอย่างอะไร อย่างตัวล่าสุดเนี้ยก็คือ Elderberry กับไอกลุ่มดาวแพะกลุ่มดาวแกะอะไรเนี่ย คือ skill ทีหนึ่งมัน60-80 ล้านอะไรเงี้ย ส่วนฮีโร่นี่ก็คือตัวเก่าแล้ว skill เหมือนจะคุ้นๆว่ามันไม่เด้งแต้มด้วยเนาะใช่ไหม เหมือน skill มันก็จะไม่เด้งแต้มได้แค่เพิ่มความเร็วอย่างเดียว เพิ่มคะแนนเยลลี่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เผื่อใครสงสัยนะครับว่าคลิปนี้ทำไมเสียงผมเป็นไปพูดง่ายๆเลยนะ เป็นหวัด <laughs> กิจกรรมอันนี้ของแจกน่าจะเหมือนเดิม อันนี้ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่200แล้วมันได้แค่10เศษ2-4ตัวเองอะ อันนี้ก็เป็น เพชร มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะ ให้มาเก็บกันนะ อันนี้พิชิต Mission Diary กิจกรรมตัวนี้ก่อนแล้วก็อันนี้มีดูดวงวันตรุษจีน ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกิจกรรมปล่อยชุบแหละ ลองให้พรแคนดี้วิเศษ อันนี้คือ ร้านค้าพิชิต อ๋อ เหมือนจะเป็นกิจกรรมแคนดี้วิเศษ ที่ไม่ใช่แคนดี้วิเศษที่เขา ปรับพรแคนดี้ใหม่นะ มันคุ้นๆอย่างนั้น อันนี้เป็นกิจกรรมอันใหม่ ก็ ในเรื่องยูกาวา ชั้นยูกาวาอันนี้ เนื้อเรื่องเหมือนคุ้นๆน่าจะเป็นเรื่องการสืบหาผู้ต้องสงสัยหรือผู้ร้ายอะไรสักอย่างนี่แหละ ซื้อเสื้อผ้าปลอมตัวกันแต่หนึ่ง โอ้โหกิจกรรมเยอะเลย เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวลองตัวละครตัวนี้ดูก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปปลดล็อก ยูกาวา หนึ่ง ไม้ตีผ้าปกเป๊กอีกหนึ่งชื่อน่ารักมาก <laughs> ไม้ตีผ้าปกเป๊ก challenge ใหม่มาแล้ว เดี๋ยวจะลองแบบตัวเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่า อันนี้แค่ลองตัวละครเฉยๆ เหมือนรู้จากคลิปทีมงานมันน่าจะเป็นการปาอะไรสักอย่างไปแล้วมันก็จะแต้มเด้ง แต่คงไม่ผ่านบอลสาบหรอกมั้ง ตัวละครเพิ่งเวลหนึ่งสัตว์เลี้ยงเวลหนึ่งเอง แต่คิดว่า ผู้เล่นใหม่คืออย่างผมเนี่ยก็คือ คิดว่าน่าจะปั้นตัวนี้ก่อนแล้วก็จะได้ของรางวัลอะไรเพิ่มซึ่งค่อนข้างคุ้มมากเลยในตัวของ challenge นะโอ๊ย เนี่ยมัวแต่คุยโอ้โห โอเค เอาใหม่ สัตว์เลี้ยง ทำไมมันรู้สึกย้อมแนวแปลกๆมันรู้สึกแบบมีสัตว์เลี้ยงที่มันอย่างเงี้ยโอเคโอเครอดรอดรอด เดี๋ยวคุยเพลินเดี๋ยวชนอีกเหมือนเป็นมันคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงที่มันของหงน้ำตาลอะ ที่มันจะบินไป แล้วก็ไปทำลายของ ไม่ก็สักตัวหนึ่งที่มัน จะทำคะแนนอย่างเงี้ยคือทำใช้การ ตีสิ่งกีดขวาง มันนะก็ skill ก็เหมือนจะปาเป็นอะไรอะ ใบ ที่พวกแบบราชวงศ์จีนเขาจะมีกันอะแบบมันเรียกว่าใบอะไรนะ มันคือใบอะไรนะ มันคือ ใบราชวงศ์ใบ มันคือใบอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ ใบประจำตระกูลอะไรอย่างงี้ โอ้ หรือเปล่า โอเค ไม่น่าเชื่อนะยังผ่านบอล3ได้อยู่ก็ตายตรงนี้เลย ของรางวัลก็จะมีเล็กน้อยถึงปานกลาง ไดอารี่น่าจะได้แล้วไหม ไดอารี่ได้แล้ว เป็นเรื่องที่ดี ถ้างั้น พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มหลังไมค์มา แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต ID กันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมไปฟาร์มจนได้เจ้าตัวนี้เลเวล 7 แล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ID นี้ก็น่าจะเล่นจนกว่าผมจะเบื่อหรือไม่ก็เล่นจนกว่าจะถึง patch ที่มันต้องเริ่มใหม่เพื่ออาศัยของจากเพชรผู้เล่นใหม่จริงๆ ก็น่าจะอยู่กันอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็ขอฝาก ID นี้ไว้ให้ทุกคนรับชมกันด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือจะกดไลค์ก็ได้ ขอบคุณครับ